จริงหรือไม่ผิดไม่รู้ เอาข่าวมาให้ก่อน นั่นแล้ว อืม แถบในพลเขาสอบกันคุณ นู่น ผบตรนู่น
สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ได้อะไรมาเย็บปลายในถุงกันอ่ะ โอ๊ย
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกถึงกรณีครบกำหนดการตรวจสอบวินัยร้ายแรงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
แต่ว่าอย่ากินมากก็เด้อให้บอกให้เป็นความดันนะอย่ากินมากก็เด้อ น้ำตาลขึ้นเด้ กินได้
ว่าขณะนี้ตนยังไม่ได้รับรายงานเพราะเป็นเรื่องระหว่างคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
เดี๋ยวดึงคลิปก่อน
ซึ่งตามขั้นตอนถึงแม้จะเป็นวันครบกำหนด สองร้อยเจ็ดสิบ วันก็สามารถขยายเวลาได้ไม่เกิน
ไอ้ขาวเอ้ย
เก้าสิบวัน
ขาวหิวข่าวไหม
แต่ตามขั้นตอนหากคณะกรรมการพิจารณาแล้วเสร็จจะต้องส่งมาให้ทางกองวินัย
ถ่าย โอ้ ถ่ายแล้วเป็นเลือดด้วยอุ้ยมูกเป็นเลือดคุณ
จากนั้นกองวินัยจะประมวลผลทั้งหมดและส่งมาให้ตนเอง
ถ้าคุณถ่ายมูกเป็นเลือดบ่อยๆ
ที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการพิจารณาก่อนจะประกาศผลการสอบสวน
อืม จะบิดิสิดวงทวารแล้วก็เป็นโรคท้องผูกอ่ะ
สำหรับการสอบสวนคดีวินัยร้ายแรงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกปปชพิจารณา
อืม ไม่มีแรงเลยโอ้ตาย โอ้ หนักอ่ะไม่ค่อยมีแรง
ดังนั้นผลการสอบสวนแยกออกจากกัน แต่หากทางคณะกรรมการมีการขยายเวลาเกิดขึ้นยืนยันว่าไม่ได้รอผลหรือรอดูท่าทีจากปปช
ให้น้ำเกลือต้องให้อีกหลายอย่าง
ยืนยันว่าการสอบสวนหากพบความผิดจริงไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกพลตำรวจโทพลตำรวจตรีหรือแม้แต่ชั้นประทวนสามารถดำเนินการได้ไม่ยากย้ำว่าการเอาข้าราชการตำรวจออกจากราชการทำได้ทุกระดับชั้นหากมีความผิดจริง
จะไม่รู้ไงน่าจะเป็นพวกนี้มั้ง ผมไม่รู้หรอก
ส่วนที่มองว่ามีการชะลอหรือประวิงเวลาในการพิจารณามานานเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ วันเป็นเพราะว่าจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานกรรมการใจไม่ถึงในการพิจารณามีคำสั่งเด็ดขาดเมื่อครบกรอบเวลาหรือไม่ ไม่เกี่ยวกับว่าใจถึงหรือไม่ใจถึงและจเรจะเป็นใครก็ตามต้องดูตามพยานหลักฐานหากพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอว่าตำรวจผู้นั้นกระทำผิดวินัยก็ว่าไปตามสถานะของวินัยนั้นเนื่องจากบางครั้งการถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงอาจไม่มีความผิดสามารถเป็นไปได้ หากตนจะรับรายงานก่อนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ก็จะนำมาพิจารณาอีกครั้งแต่ย้ำอีกครั้งว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานแต่อย่างใด
ไม่หรอก ถ้าเราถ่ายเป็นเลือดบ่อยๆ มัน มันเกิดจากสาเหตุเรากินท้องผูกอะ ท้องมันผูกแหละ บ่อยๆก็จะเป็น อ่า เป็นริดสีดวงทวาร พอมากๆเข้าก็ ลำไส้ใหญ่ ไม่แค่ไหน มะเร็งด้วยนะ เดี๋ยวแล้ว เจอมะเร็งได้อีกอะ ลองคิดดูอะ โอ้โห